อะไรนะครับ ไม่รู้
ดีใจมากครับ ผมก็เลยเอารางวัลมาถ่ายรูป เอามาถ่ายรูปที่ร้าน เขาเดี๋ยวเขามาเอาเดี๋ยว
มันดีไหมพี่มันดีไหม
มันคือเอฟโฟกาโตฮะเอฟโฟกาโต
มันดีไหม
มันไม่แย่นะพี่
มันไม่แย่
ไม่ดี ร้าน Exotic Square นะครับ เดี๋ยวเฟรนจะพามาชมบรรยากาศรอบๆนะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มงานนะครับวันนี้ก็มีกิจกรรมค้าบุกแจกไอติม แล้วก็มีแจก gift ไว้ชง voucher นะครับ ก็ตอนนี้ในร้านก็ทำไปอยู่ในระดับหนึ่งแล้ว นี่อันนี้คือบรรยากาศในร้านนะครับ นี่นะครับ นี่เรามีแจกไอติมด้วยแจกไอติมด้วย เอ้ย แล้วก็เดี๋ยวจะพามาแนะนำหุ้นส่วนคนแรกนะครับ นี่คือน้องมีนนะครับ นี่นี่ครับ <laughs> น้องมีนครับเป็นเจ้าของของ Universe ballpython นะครับ ปกติเนี่ยถ้าใครมาที่ร้านนะครับ เราก็จะเจอน้องมีนเป็นหลักนะครับมีอะไรก็สอบถามมาได้เลย ถ้าแอดมินคนที่ตอบก็คือน้องมีนนะครับ ถ้าตอบกวนตีนหรือว่าอะไรก็คนนี้ไม่ใช่เฟรน <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรเลย แล้วก็แล้วก็แล้วก็พี่ตุลพี่ตุลอยู่นี่พี่ตุลอยู่นี่แต่ว่าเขาไม่ว่างเขาไม่ว่างเขาไม่ว่างปล่อยเขาไปเขาคุยธุรกิจพันล้านอยู่น้อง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 จะปิดทนน้องแล้ว โอเคไม่เป็นไรงั้นก็ช่วงแรกเราถ่ายดูแค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวยังไงพอเริ่มงงเรื่องงานเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง อะไรนะครับ ไม่รู้ พี่อยู่ถึงกี่โมง อันนี้ถามเอง นะครับรอมอบสายสะพายให้กับ ทูต ทูตอะไรก็ไม่รู้ ทูตเยาวชนจัตุจักร ท่านทูต นี่ครับ
พี่เฟรนสุพัชรไสย ก็ขอบคุณมากครับที่ได้รางวัลนี้ครับ ดีใจมากครับ ผมก็เลยเอารางวัลมาถ่ายรูป เอามาถ่ายรูปที่ร้าน เขาเดี๋ยวเขามาเอาเดี๋ยวเขามาเอา มาเอาเองใช่ปะ
ก็ไม่รู้จะอยู่ไหม ก็เลยไม่รู้จะพูดยังไง
ไม่เป็นไร
คนนี้คือห่วงการเป็นทูตเยาวชนมาก
ผมจะเป็นสู้เยาวชน
ยังไงก็ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ยินดีครับยินดีครับ
กล่าวอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ
เอ้าเจ้าของเขาอยู่นี่
เอาพวกมึงเล่นอะไรกัน
นั่งชิวเลย
เล่นอะไรวะ
ถ่ายรูปไว้หน่อยดิ
ตามแล้วก็แปลตามแล้วจะรู้ได้ไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็คือจบ
อันนี้คือทำอะไรครับ
ฮะสตาร์บัคใส่กับไอติมกะทิ
มันดีไหมพี่มันดีไหม
มันคือเอฟโฟกาโต้ฮะเอฟโฟกาโต้
มันดีไหม
มันไม่แย่นะพี่
ไม่แย่
มันไม่แย่
ไม่ดี แปลได้เลยเนี่ย เออไม่ดี
มันงงงงงงง
มันควรเป็นไอติมวานิลาไงไม่ใช่ไอติมกะทิ
นั่นจึงงอยเงาในมือของเขามีเลย
ต่อไป
อ่ะโอเค
พูดไม่ออกเลย โอเคครับผมครับผมก็วันนี้เป็นวัน grand opening นะครับแล้วก็เดี๋ยวเฟรนจะมาแนะนำนะครับว่าทุนส่วนของเฟรนเนี่ยเจ้าของร้านนี้มีทั้งหมดสามคนครับก็มีทั้งหมดมีเฟรนเฮลไทยนะครับแล้วก็คนที่อยู่ข้างหลังเฟรนที่ทำตัวบ้าๆบอนะครับคือพี่ตุลบ้านสัตว์ประหลาดนะครับ <coughs> หลายๆคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเคยอยู่ในช่องกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกคนนึงนะครับคือน้องมีน Universe ball python นะครับคนนี้อาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่แต่ว่ารับรองว่า ความรู้แล้วก็การขายเก่งแน่นอนครับป้ายยาเก่งมากๆใครมาที่ร้านนะครับจะเจอน้องมินเป็นหลักนะครับเพราะว่าจะอยู่แทบทุกวันเลย ถ้าไม่เจอก็เจอเฟรมมันกับพี่ตุลได้ครับแล้วก็นั่นแหละผมคิดไม่ออก
ที่จริง import import นี่มาจากมาจากซาอุดิอาระเบียนะครับ
ครับ
ก็คือที่จริงไม่ใช่คนไทยนี่มาฝึกเรียนภาษาไทยที่นี่เดี๋ยวชื่อว่าฟารุกฟารุกแล้วเรียกว่าฟารุกก็ได้นะครับเรียกว่าฟารุกก็ได้
ครับ ครับผม
เอาแค่นี้แหละแค่นี้แหละเออบ๊ายบาย
เราได้อะไรจากเมื่อกี้วะ
ไม่ไหวแล้ว
เราได้อะไรจากเมื่อกี้หลังจากที่เจนจุดพูดไปแล้วเราได้อะไรจากเมื่อกี้
กูแบบ กูหันมาแล้วสองคนแล้วกูแบบพูดอะไรไม่ออกเลย
อะไรวะ
ก็มึงจบแล้วไอ้
ไอ้เหี้ยหัวแม่งแบงค์มากเลยอะ
ไม่ไม่ควรถ่ายงานสามคนอ่ะ
แม่งแบงค์แบบแบงค์จัดเลย
นี่ไงเขาถ่ายอยู่นี่ไง
เอาปิดคลิปปิดคลิปโอเค
ฟาลุกไปคลิป
ครับ
ตุนค่ะ
ยังยัง ยังอ่ะอ่ะอ่ะ
โบค่ะเจนค่ะ
นุ่นครับ
นุ่น
อ่ะกูไม่ถูกเลย
เป็กเอาไอครับสวัสดีครับผมเป็กเอาไอ
โอเคครับผมจะมาแนะนำหุ้นส่วนของผมนะครับก็มีพี่ตุลบ้านสัตว์ประหลาดครับแล้วก็
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มีนะครับ Universe ball python
ครับ
อ่ะว่ามา
ไม่ไม่ใช่
นี่คุณอะไรเนี่ยทำไมคุณแบบดูโลกโลกอ่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไรมันไม่มีไปเลย
อ๋อโอเคครับก็
มันไม่มีไปเลยไปเลย
เอ่อครับก็แนะนำหุ้นส่วนผมนะครับเฟนครับแล้วก็มีนครับ
ครับ
แนะนำหุ้นส่วนด้วยครับแนะนำหุ้นส่วนด้วย
แนะนำหุ้นส่วนผมครับ
อ่า
พี่ตุลครับพี่เฟรนครับ
ครับ โอเค
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาครับสวัสดีครับ